เธอแต่งได้ทุกคนแต่งเหมือนทุกคนได้หมดเลยยกเว้นเหมือนตัวเอง
ก็ทุกคนพูดอย่างนั้นว่าเหมือนทุกคนยกเว้นตัวเองหน้า
แต่ว่า
Soundtiss จริงๆเป็นยังไงไม่มีใครรู้
เพราะว่าเปลี่ยนโฉมไปเรื่อย
ถูก
แล้วเขาใช่สเปคเราในตอนแรกไหม
ถ้าให้เล่าว่าเจอพี่ออสได้ไงมันจะตลกมากเพราะจริงๆตอนแรกอะชอบเพื่อนเขาชอบเพื่อนเขา
แล้วเราได้จีบเพื่อนเขาไหม
เราจีบอยู่แล้ว
เลิศกี่ปีแล้วนะพี่ตู่คบกันมากี่ปีละ
ปีอ๋อ
เดือนหน้าจะสิบปีละ
ๆเธ
สุดยอดเลยอะโหด
ครบสิบพอดี
อ
มากเลยเคยมีจุดที่เราแบบอยากยอมแพ้ต่อกันไหม
จริงๆมันมีนะมันมีจุดที่เรารู้สึกว่าต้องมานั่งคุยกันเพราะว่าสิบปีมันไม่มีทางราบรื่นอยู่แล้วมันจะมีจุดที่เรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยฉันว่าจุดเนี้ยมันเป็นปัญหาใหญ่ว่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยังไงไหนเล่า
คุณตู่ ยังไงไหนเล่า
เย
เสื้อ้ผ้ามันเสียเซลล์จริง
เธอนี่ขนาดเขาใส่เสื้อยืดเขายังดูจึ้ง
นี่คือ
เออ
เลย
นี่คือเสื้อผ้าปกติของเธอ
ปกติใช่
ฉันชอบถุงเท้าใช่
แต่คุณตู่แต่งตัวหลายแบบฉันรู้สึกอะ
คือเอาจริงป้าคนทักเรื่องถุงเท้าหลายรอบมากเลยว่าแบบมันไม่ปกติที่คนเขาใส่กันเลยก็แบบเฮ้ยแต่เพื่อนเราใส่ทุกคนเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เลิศ
เพื่อนเธอ
เป็น
จริง
มีใครบ้างที่ใส่
คุณไอด้าอะไรเงี้ยแค่ชื่ออะไอด้
เพื่อนอ๋อแกชื่อ
ไอด้า
า
ไอด้า
ก็จะมีถุงทงถุงเออมันก็จะเป็นอย่าง
ซาวติส
ฉันว่ามันคือการ
นี้
เป็นความสนุก เนาะ
complete look มันคือการแบบว่า
ใช่คือเหมือนเป็นคนที่แบบชอบ mix and match ชุดมาก
อ๋
อืมอืม
เหมือนแบบเอาวันนี้เราใส่แล้วจริงๆมันเป็นกระโปรงเฉยๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นกางเกงซับด้านในเราจะใส่กางเกงซับปกติไม่ได้
อ
มันต้อง
แล้วเรา
มัน
ยังไง
ใส่กางเกงนับที่มีลูกไม้
มีลูกไม้สีดำ
ให้มันมี detail มี
เนาะ
เอ
layer เหมือนจริงๆค่อยๆเติมแล้ว
อเราเป็นคน
look มันก็จะเต็มขึ้นดูดูมี character ขึ้น
ถูกถ้าเรารู้สึกว่ามันผิดให้เราเติมเข้าไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมันจะเริ่มถูกละ
อ่า
เดี๋ยวมันจะถูก
More is more more is
เป็น trick เป็น trick
ถูก
more อ่ะเอาจริงคนชอบเธอเยอะ
จริง
จริงหรือเปล่า
เจอ
ฉันอยาก
ฉันรู้
ฮอตเจอฮอต
ฉันเคยแบบประเมินมาว่าจริงๆแล้วจุดเด่นของเธอในการเป็นแบบ
เธอชอบ
อินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่มา
อ่ะ
อย่างแข็งแรงผ่านมาทุกยุคคือยุคไหนเขาไปแล้วโอ้โหมาแล้วก็ไปเธอยังอยู่มันคืออะไร
คิดว่าเพราะอะไร
น่าจะเพราะว่าเราเป็นคนที่ติดโซเชียลแล้วเราทำทำแบบทันกระแสตลอด
อ่า
เออใช่
เออ
คือฉันให้จริงๆนะคือนอกจากจะทันแล้ว
ทันเหตุการณ์
real time เนาะ
คือ real time แล้วคือยิ่งใหญ่มากหมายถึง production อะไรเอ่ยตั้งใจทำเต็มที่อ่ะ
เต็มที่อืมอืม
ต้องบอกว่าโชคดีเพราะว่าพอเราเริ่มมาเร็วอ่ะเราก็จะมีทีม
อ่
อ่าทีมเราแข็ง่แรง
ใช
า
ถูกทีมเราค่อนข้างแข็งแรงเนี่ยสมมติว่าวันนี้คนนี้จะออกเพลงปุ๊บส่งเข้าในกลุ่มแล้ววันนี้ดูพร้อมกันปุ๊บแคปลุกปุ๊บหนูหาชุดลูกพี่หานู่นหาพ็อปแกะท่าปุ๊บ
คือ
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
มันเกิดขึ้นแบบภายในวันสองวันเลย
อ
ใช
สมมติเขาเพลงออกวันนี้ปุ๊บเธอลงเร็วสุดเมื่อไหร่
่ ก็ก็ต้องเร็วสุดเท่าที่จะทำได้แต่อาจจะไม่เร็วเท่าพี่นัทนิสา อาจจะต้องให้
พี่นางนิสาเหมือนเหมือนเหมือนเห็น demo เพลงมาก่อน
พี่อนิสามี
ใช่
ซีซีนัทมีคนส่ง
ถูกใช่
เอ็ม วีให้ดูก่อนถูกไหม
ถูกพอดีเราเป็นคนที่แบบ ดูอะไรเราจะอิน
อ่า
อืมอืม
อ่าเข้าใจ
มากๆแล้วพอเราอินแล้วมันคันไม้คันมือมันรู้สึกแบบ
passion มัน
อยาก
drive ให้เราอยากทำสิ่งนั้นถูกปะ
ถูกเหมือนแบบสมมติว่าเราติดซีรีส์อะไรเงี้ยอ่ะ The Glory อ่ะ
อ่า
เราดูแล้วเราชอบตัวร้ายมากเรารู้สึกว่าแบบ
อ๋อแสดงว่าเขาอิน
มันอินฉันอยาก
อีตัวร้ายอ่ะหน้ามันเลิศเนาะเวลามันโกรธอ่ะมันทำหน้าแบบ อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
เออ
นี่มันเลิศว่ะ
เราก็เลยทำบ้าง
เราก็ cover มันซะเลย
เราแล้วเราไม่ได้แค่อยากแต่งเป็นเขาเราอยากเป็นเขา
อะไร
เราอยากเป็นเขา
ทั้งหน้าและ inner
แล้วก็เป็นได้จริง
เออเราทำได้
ถูก
เออเลิศเนาะ
ทุกตัวเลยอ่ะ
เพื่อนเธอบอกว่าเธอแต่งได้ทุกคนแต่งเหมือนทุกคนได้หมดเลยยกเว้นเหมือนตัวเอง
ก็ทุกคนพูดอย่างนั้นว่าเหมือนทุกคนยกเว้นตัวเอง
แต่ว่า
สรุปหน้า Soundtiss จริงๆเป็นยังไงไม่มีใครรู้
เพราะว่าเปลี่ยนโฉมไปเรื่อย
ถูกชอบ
แต่อันนี้อันนี้เป็นด้านที่คนเห็นเราในอาชีพนะอยากรู้แล้วเวลาเราอยู่กับแฟน
เออ
จริงๆแล้วเราส่วนใหญ่เราเป็นพลังงานไหน energy ไหนตอนอยู่กับแฟนหรือแบบนี้เลย
เราว่าเขาตัวเล็กตัวน้อยอยู่แล้ว
อืม <laughs> เธอเป็นคนสายอ้อนถูกปะ
เฮ้ย เป็นสายอ้อนเหรอ
เป็นคนอ้อน เป็นคนติด skinship เป็นคนติดแฟน เป็นคนชอบอ้อน เป็นคนแบบว่า เฮ้ยทำไมเธอถึงไม่กอดเราเลย
อ่าต้องการความรัก
คือเรียกร้อง เรียกร้องความสนใจได้แบบว่าพูดอย่างตรงไปตรงมาได้ไม่ไม่ใช่สายเงียบถูกปะ
ใช่โอ้ไม่เงียบ เป็นคนไม่เงียบ เป็นคนที่
พูดตรง
เป็นคนไม่เงียบ เป็นคนที่แบบว่า เราอะพูดกับทุกคนที่เป็นคนคุยกับแฟนเรามาทั้งชีวิตเลยว่าไม่ชอบทะเลาะ ไม่ชอบแบบว่า
จุ๋มหยิม
มาแอบงอนหยุ่มหยิมอะไรเงี้ย จะเป็นคนที่แบบต้องการอะไรแล้วจะพูด พูดเลยว่า เฮ้ย อันนี้งอนอยู่
อ่
ๆอืม
งอหน่อย
าสื่อสารเลย
ใช่ เพราะว่าเคยทดลองแล้ว ทดลองงอนแบบเงียบเฮ้ย
เงียบลองเงียบ
ไม่รู้
ไม่รู้ตัว
เอาชีไม่รู้ พูดออกไปเลยดีกว่าทำให้เรื่องมันง่ายนะคะ
พี่พี่ออโตกว่ากี่ปีคะ
ถูก ประมาณสามปีค่ะ
สามปีอ๋อ
กี่ปีแล้วนะพี่ตู่คบกันมากี่ปีละ
เดือนหน้าจะสิบปีละ
เธ
สุดยอดเลยอ่ะโหด
ครบสิบพอดี
อ
มากเลยอ่ะ
แสดงว่าเธอเป็นคนจริงจังกับความรักการมีความรักครั้งหนึ่งของเธอคือมองยาวๆวะ
ไม่เคยคาดหวังว่าจะได้มองยาวๆเลย คือ
หรอมันแค่มันแค่เป็น
อ๋อมันก็ happy ไป
มันแค่แบบ
ไป
ใช่คือคนขอมาเยอะมากว่า
เรื่อย
เฮ้ยทำไมให้คบกับแฟนนานคะ จะบอกว่าตั้งแต่จริงๆก่อนคบพี่ออสนะไม่เคยคบกับใครนานเลย แต่ว่าพอคุยกับพี่ออสอะเหมือนเราก็เรื่อยๆอะรู้ตัวที อ้าวหนึ่งปี เฮ้ยสองปี เฮ้ยสามปี
ๆมันปัจจุบันปัจจุบันไปเรื่อยๆเนาะ
เอ้ยสิบปี ใช่
อยู่ต่อนาน
จากห้าเดือนอะเป็นสิบปีอะ
เออ
เออ
มันคืออะไรในเขา
อะไรที่แบบ
น่าจะเป็นเพราะว่าความศีลเสมอกันความเข้ากัน
ไม่ อ่
อืมอืมอืม
เออความแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ไม่ต้องปรับอะไรมาก
า
คือเราเป็นคนที่เข้าใจโลกมาก
อืม
ชิลมาก ไม่ขี้หึง ไม่อะไรเลยเขาจะไปเที่ยวกับใคืรก็ไป
อ ม
อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ห้าม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ชิล
อืม
อยู่ไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องมีเรื่องให้ทะเลาะ ถ้ารู้สึกไม่ชอบอะไรก็ปรับ อันนี้เธอปรับได้ไหม ปรับไม่ได้ไม่เป็นไร เรารับได้ อะไร
อ่
อืมก็ invest ไปจบ
อย่างเงี้ย ใช่
าเออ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 
อืม
แล้ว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 เขาใช่สเปคเราในตอนแรกไหม
แล้วเธอ
จริงๆอะถ้าให้เล่าว่าเจอพี่ออสได้ไงมันจะตลกมาก เพราะจริงๆตอนแรกอะชอบเพื่อนเขา ชอบเพื่อนเขา
อ๋อ
คือจริงๆ
อ๋อเราชอบเขามาก่อนแล้วเราแล้วเราได้จีบเพื่อนเขาไหม
เราจีบอยู่แล้ว
เลิศ
เธอเป็นสายจีบได้ถูกปะเธอไม่ติดกับการเข้าหาก่อน
ไม่แต่ต้องบอกว่าตอนนั้นอะคือเป็น feel รุ่นน้องชอบรุ่นพี่
อ่า
อ่าปื้มปื้ม
นามชอบพี่ชน
เป็นเป็นแบบเป็น bad bad เป็นตีเป็นเป็นยังไง
ใช่เป็นเป็นเป็นหนุ่มผิวแทนตัวสูงอ่
อ่า
อืม
า
masculine masculine เหรอโอเค
ถูกต้องแล้วเราก็เลยเข้าไปขอ Facebook แล้วเอ้ยเขาเป็นมือกลอง
เออ
เป็นวงดนตรีโรงเรียนไอเราก็ตอนนั้นก็เป็นเด็กแล้ววงดนตรีตอนนั้นก็จะมีอ่ะมีพี่คนนี้ที่ตู่ชอบเป็นมือกลอง
ขอเฟซขอเฟซ
เออ
แล้วก็มีพี่ออสเป็นนักร้องนำ
อ่
อ่าฮ่า
เอ
า
นักร้องนำ
อ
ยังยัง
ก็ต้องมา
นักร้องนำ
มองจำจำใสอะสตรอเบอรี่เอาแล้วไง
ชอบอ่ะ
เอ
ต่อ
เออ
อ แล้วเราก็แบบ
เออ
แต่คือ
Jesus โอเค
ต้องต้องบอกว่าตอนนั้นอ่ะ เราไม่มองนักร้องนำเลยเพราะว่าเรารักเอย
อ่าเราชอบคน
เราชอบคน
เรา
นี้
นี้
เรา
เราชอบ
คน
เราเลือก
คนนี้
นี้
แล้ว
แต่สุดท้ายเราก็อกหักเพราะว่ามือกลองเขาก็แบบเขาโตแล้วเขาก็มีแฟน
มีแฟนไปแล้ว
เอาเห
เขาก็
เออ
รอ
แบบว่าอยู่ดีเขาก็เปิดตัวเขากับแฟนเราก็นั่งร้องไห้กับเพื่อน
เธอลอง
อุ้ย
ร้องไห้
อกหัก
ก่อนคบพี่ออสอ่ะเป็นเป็นเด็กคลั่งรัก ชอบรักคนนู้นคนนี้อกหักเดี๋ยวร้องไห้พับดาวกระดาษให้เขาน้ำชอบพี่ชนหนูเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เพื่อพี่ทำตัวให้สวยก็เพื่อพี่
แล้ว จริงเหรอ
จนกระทั่งพี่คนนั้นเขาขึ้นมหาลัยเหมือนเรียนนิเทศศิลป์แล้วนางต้องทำ เอ็ม วี ส่งอาจารย์นางก็บอกว่าเฮ้ยมาเล่น เอ็ม วี ให้หน่อยพี่ออสเป็นพระเอก เอ็ม วี
อ่
อ่
มาเป็นนางเอก
า
า
เอ็ม วี ให้หน่อย
เออ
เปิด
แต่ต้องบอกว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะพี่ออสมีแฟนอยู่แล้วอ๋อโอเคอ่ะก็รู้จักกันแต่สุดท้ายก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่ได้ไปเล่นแต่เรารู้จักแล้วว่าอ๋อคนนี้คือพี่ออส
อ่า เหมือนเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตแล้ว
อ๋อในในวงเวียนละ
เริ่ม
อยู่ในวงเวียน
อยู่ใน Facebook อะไรแบบนี้แล้วอยู่ดีก็มีเรื่องราวให้หายไปแต่อยู่ดีเขาก็เปิด
อ่า
Facebook ขึ้นมา
เออ
แล้วก็เอ้ยพี่คนนี้หายไปสักพักเราไม่ได้เจอเขานานมากแล้วแบบเห็นอีกทีเอ้ยพี่เป็นไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยอุ้ยหลายปีมากก่อนเราจะได้มาคุยกันจริงจังอะไรเงี้ยก็แบบก็คุยคุยไปคุยมาอยู่ดีเฮ้ยชวนไปดูหนังว่ะ
อืมอืมอืม
เนื้อ
เออชวนไปดูหนัง
เอา
I Fine Thank you
อ้าวโ
ไอ้อุ้ยหลายปี
เรื่องนี้
ห
มาก
I fine thank you
นานหลายปีมากเราก็ไปเราก็ลากเพื่อนไปด้วย
เออ
อีไอด้าเนี่ยแหละ
เออ
แล้วเธอบอกไอด้าว่าเธอเป็นลุงกับหลานจริงไหม
เอ้ยใบเบียวเออเป็น feel อ่านนะยายเยอะไง
เออ
ลุงหลานลุงหลาน
รู้สึกว่าดูมีเรื่องราวดีเหรอ
เออเป็นเป็นเบียวแล้วก็เออเรียกลุงเขาก็เรียกเราหลานอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรแล้วตลกมากตอนนั้นก็บอกอีด้าว่ามึงไม่มีอะไรพี่น้องแล้วอีด้าพูดว่ามึงไม่เอากูเอานะคะหล่อ
เออเลิศ
บอกอ่ะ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 แต่ว่าเพื่อนก็ไม่คิดอะไรแซวๆเฉยๆอะไรเงี้ย
เธอขำๆเออ
อ่า
เอาสักสามข้อที่ว่าคนเนี้ยไม่เหมือนกับผู้ชายทั้งหมดที่เราผ่านมา
ไม่เหมือนกับห้าเดือน
เออ
สิบปีไม่เหมือนกับห้าเดือนที่ผ่านมา
คือ มันแบบมันเลิศมากสามข้อ
อย่างแรกที่เราสังเกตได้ก็คือเขาเข้ากับที่บ้านเราได้
อ่า
อืมอืม
อ่า
ใช่เพราะว่าตัวอยู่กับตายายเพราะฉะนั้นเขาจะมีความ
ครอบครัว
conservative มาก
เออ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 
โอ้ยคุณตาคุณยายคุณพ่อเจ้าข้างล่างน่ารัก
ใช่คุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยเราแบบคือถ้าเป็นคนก่อนๆเขาก็จะรู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากเข้าหาที่บ้านเราขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่
อืมอืม
ไม่กล้าสู้กับตายายแต่คือพี่ออยคือทำข้าวมันไก่มาเสิร์ฟที่
า
โอ้น่ารักจังเลย
บ้าน ทำข้าวมันไก่มาแล้วแล้วยายที่บ้านก็คือแบบเนี่ยมีผู้ชายอ่ะเพื่อนเอาข้าวมันไก่มาให้อะไรเงี้ย
แต่ว่าบวกหนึ่งในใจยายอะแม้แต้มมัน
ถูก
เออหนึ่งแล้ว
ขึ้นแต้มมันขึ้น
ถูกข้อสองก็คือเขามีความแบบเป็นผู้ใหญ่
โอเค
เออรู้สึกว่าเออเราเราอยู่เขาแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจอะไรเงี้ยข้อ
เออ
อืม
สามคือเขาไม่เง่า
ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เงี้ยว
ไม่งี่เง่า
ไม่ได้ยิน
ไม่ไม่ไม่เง่าอะไรเรียก
ไม่หึงไม่งี่เง่าไม่อะไร
ในบอกกูไม่เง่ามัน
ว่าไม่เง่า
<laughs> งี่เง่างี่เง่า
มันวิ่งไปอะยองงี่เง่า
เขาเป็นคนไม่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 ค่อยงี่เง่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นคนสบายสบายชิวๆคุยกันได้เหตุผล
อืม
แต่ฉันรอดูงานแต่งเธอนะเพราะ
โอ้ย
จริง
เธอเป็นคน character จัดอะตู่เธอต้องแบบ
ดูมันน่ะ
เออ
ดูทำถึงอ่ะ
แต่ทุกคนคาดหวังกับงานแต่งสุดๆเอางี้เออทุกคนก็คือแบบงานแต่งต้องสนุกแน่ๆอะ
ใช่ปะ
รอติดตามรอติดตาม
เราตามเราตาม
เออทุกคนรอ after party แค่นี้ไม่ขออะไรมาก
นะคะ อืมอืม
แกเป็นคนซ่าไหมวะในความสัมพันธ์ดูเป็นคนจี๊ดจ๊าดอะเจ้าชู้ไหมเอางี้อยากรู้เป็นคนเจ้าชู้ไหม
เป็นเออเจ้าชู้เออ
ยัง
ไม่รู้ว่าเรียกว่าเจ้าชู้ไหมแต่ว่าเป็นคนที่แบบคือด้วยความที่ตู่กับพี่ออสชิลมากเวลา
โอเค
จะชอบมีผู้ชายทักมาจีบตู่อะไรเงี้ยตู่ก็จะแบบเธอคนนี้ทักมาจีบฉัน
โอเค เออน่ารักก็คือบอกเลย
ก็คือเธอก็บอกเลย
ก็บอกเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็บอกทุกคนว่าฉันมีแฟนแล้วนะอะไรเงี้ยเออ
ก็บอกเลยเข้าใจเข้าใจ โอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่
แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่า
โอเค
า
ก็ถ้าเธอจะมาชอบฉันก็ช่วยไม่ได้
ฉันก็ฉันก็เล่าของฉันละ
แต่ว่าฉันมี
ดูเออดูเป็นคนแบบจี๊ดจ๊าดอะ
ฉันมีแฟนแล้วเออ
เออใช่ใช่
ดูเป็นคนจี๊ดจ๊าด
ใช่แต่ว่าโชคดีที่ว่าแฟนเรา
เขาชิล
ชิลแล้วก็เล่นไปกับเราอะไรเงี้ยเออแล้วแบบ
ชิล โอ้เขาไม่ได้หาเรื่องมาทะเลาะ
เป็นความสัมพันธ์ที่ฉันก็ส่งเอ่อผู้หญิงสวยๆไปให้นางในไอจีโอ้ยเธอคนนี้โคตรจะสวยอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ
นางก็จะส่ง
มีความเป็นเพื่อนกันอะเนาะ
ใช่แล้วนางก็จะชอบแบบ <laughs> ส่งผู้ชายบางทีก็ไม่ได้อยากดูแต่ก็ส่งจนรู้สึกว่าหรือชอบเอง หรือพี่ออสชอบเองวะ
หรือไม่อยากชอบผู้ชายคนนั้น
เราก็ฟินนะเราก็เป็นสาววายไง
ถือว่ามันทำได้
เป็นไง มือแกเป็นแฟนกันคือเป็นทุกมิติ
ใช่ใช่
คือเป็นแม้กระทั่งสาววายอีกทีนึงอะ
เราแชร์กันนะ
มันได้อ่ะ
เลิศ
<laughs> แล้วพี่ออสอ่ะมันชอบเสิร์ฟคือเนี่ยชอบไป
เออเลิศ ชอบเสิร์ฟมันจะหลุด
ชอบไปเติมเกย์ที่บาร์
เออ
ผับเกย์มากเพื่อนเกย์เยอะบางทีแบบพี่ออสเขาก็จะไปเที่ยวด้วย
เออ
นางก็จะเสิร์ฟเกย์เข้าไปกอดเกย์ไอ้เกย์ก็ชอบกอด
Entertain
เราก็ชิลอะเราก็
กูก็ดูกูก็ฟินกูก็เป็นสาววายอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรามีไลฟ์สไตล์ที่แบบใกล้ๆกัน
จริงๆก็ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้น
คล้ายๆกัน
แต่ว่าบางทีนาง
อ่ะแล้วก็พาเขาไปอย่างเงี้ย
เราเราก็พาเขาไปจริงๆเขาไม่เป็นคนไม่เที่ยว
อ๋อ
แต่ว่าบางทีก็จะเป็น
อ๋อเข้าใจ
feel แบบอ่ะอยากไหนลองไปด้วยซิอะไรเงี้ย
อุ้ยแสดงว่าเขาก็เปิดใจอยู่หมายถึงมากับ่อืม
ใช เอ็นดูไหมล่ะ
เอ็นดูน่ารักอ่ะ
ชอบคลิปไอเนี้ยมากเลยที่เธอขึ้นสระไม่ได้อ่ะมันไวรัล
ว้าว sweet with you
ขึ้นยากมากปะ
ขอดูหน้ากูด้วย
ใช่ฉันเห็นจริง
คือจะจะบอกว่านั้นไม่ได้ตั้งใจจะโรแมนติกอะไรเลย คือเป็นชีวิตปกติที่เป็นคนชอบอ้อนผู้ชายเป็นปกติอยู่แล้ว
โอ้ยมันขึ้นไม่ไหว
คือขึ้นไม่ไหว
แต่ต้องบอกว่าวันนั้นคือไม่ไหวจริงๆทุกคน
หรอ
มันลึก
มันเลิก
อ๋อมันลึก
มากแล้วคือแบบว่าฉันจะเดินอ้อมสระเพื่อไปขึ้นบันไดอ่ะ
เธอก็ขี้เกียจล
ก็
เหนื่อย
ะ
เหนื่อย
เพื่อนอยู่ตรงนี้แล้วผู้ชายอยู่เราก็เลย
ก็
อุ้มหน่อย
อ๋อหน่อย
อุ้มหน่อยเราจะบอกว่าเหตุการณ์นั้นอ่ะเป็น feel content มากเพราะว่าตอนแรกอุ้มขึ้นแล้วรอบหนึ่งไอด้ามันก็มองแรงแบบ
จำได้
อย่างเงี้ยกูบอกว่าอุ้ยดอกเมื่อกี้ตลกมากมึงถ่ายใหม่เดี๋ยวกูลงมึงถ่ายลง TikTok เลย
เออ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 ฉลาด
อ๋อ
แต่แต่เธอเล่น
เห็นไหม content creator
เนียนนะ
นะคะ
เธอเธอเล่น
ฉัน
ใช่
ดี
รู้สึกว่า reaction เธอเป็นแบบเหมือนแบบ
เหมือนครั้งแรก
feel อุ้ยไม่รู้เลยว่าโดนอัดอะ
โธ่เชมันติด content อยู่แล้ว เพื่อนเรากิน engage เป็นอาหาร กิน engage เป็นอาหาร
เธอแล้วแล้วเธออยากรู้ว่าคุณออสอะเขาเขาก็ไม่ได้เป็นแบบ
เออ
feel influ ขนาดนั้นถูกป่ะ
ใช
เออเออ่เขาเขาแบบมีความ overwhelm อะ
เออการที่
ที่เราจะทำคอนเทนต์
จริง ๆ เขาก็มีความเขินบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าหลังๆ เขาจะเริ่มหัดเป็น influ แล้วเขามี TikTok เป็นของตัวเอง
อ่า
อ่
แล้วเออเออ
เขาก็เริ่มชินด้วย
า
ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็จะแบบไม่ค่อยออกกล้องเขินกล้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ฉันก็เป็นคนชอบถ่ายจนแบบ
เนี่ย
เออดีจังเนาะ
แสดงว่าเขาแค่ไม่ชินแต่ว่าเขาเป็นคนที่
ปรับตัวนะ
หมายถึงว่าโอเคโอเคกับการแบบถ่ายอยู่แล้วอะไร
open ปะ เออใช่
เออ ใช่
ฉันอยากรู้ว่าจริงๆแล้วสเปคเธอเป็นยังไงสเปคแบบจริงๆชอบผู้ชายแบบแบบไหน
สมมติโลกนี้ไม่มีออสโลก
มีทรงแบบไหน
อ่ะ
นี้ไม่มีออส
อ่ะ อ่ะ
As of today
ถ้าเอาจริง ๆ คืออัดเนี่ยเป็นติ่งจีดากอน ก็
อ๋
อ้าโอ
ต้องให้เขา
อ
เค
เลือก
แต่เขาจะอ๋อจริงๆก็เขาจะมีทรงแบบ
โอเค เดี๋ยว
โอเค
เรามีความสามารถมีสไ
character เนาะ
หน่อยหน่อย
ถูกต้องถูก
ตล์
เท่
ต้อง เราก็คนที่สองที่เรารู้สึกว่าช่วงหนึ่งเรา
อ๋อ
ไม่ได้ช่วงหนึ่งช่วงนี้ทุกวันเนี้ยก็คือชอบมากก็คือยุนโฮ ATEEZ ซึ่ง อันอันเนี้ยจะเป็น
ๆไปทางเกาหลีเธอ
เป็นเป็นผู้ชายเกาหลี
อ่าโอ
อ๋อเราฝั่งเกาหลี
เออต้องบอกว่าตอนแรกที่เห็นยุนโฮอ่ะก็คือมีคนบอกว่าหน้าคล้ายพี่ออสเราก็เลยเข้าไป
เค
อ่า
ดูแล้วก็แบบ ก็โอเคหล่อดีแต่ว่าเราไปคลั่งรักเขาตอนนี้เขาเต้นแล้วเรารู้สึกว่าเออเขามีเสน่ห์จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีเสน่ห์มากเลย
อ่ะมีคนที่สามไหมคนที่สาม
เออ คนที่สามที่นึกขึ้นมาได้เลยก็คือไค EXO
อ่าใครเห็น
ใครอ๋อ
แสดงว่าเธอชอบคนเต้นเป็นแบบเปล่าวะเกี่ยวปะ
ชัด
คือแต่พอพอ
เพราะว่าทุกคนแม่ง
เออจริง
พอเต้นแล้วมี
ๆ ทุกคนเต้นเป็น
เต้นหมดเลยอะ
เสน่ห์มี
ใช่
สนิทกับ
เสน่ห์
กับร่างกาย
ร่างกายมี
ถูก
ใครอะชุดแดงอะโอ้โห
ความกายหน่อย
ใครใช่ปะเหมือนเหมือนเหมือนเคยเห็นคลิปนั้น
กูกับไอ้ก้อยแชร์กันแล้วก็กรี๊ดกันอยู่แปดวัน
คือหล่อมาก
กรี๊ดกรี๊ด
คือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์สุด ๆ ไปเลยอ่ะ
เออจริง
ฉันอยากรู้ว่าเธอคือด้วยความที่มันสายชิลทั้งคู่เนาะใครร้อนกว่าใครเวลาทะเลาะกันใครใครร้อนใครเย็น
จริง ๆ พี่ออฟเป็นคนเอ่ออารมณ์ร้อนกว่า
อ่าเหรอ
ใช่ คือนี่เป็นคนใจเย็นมาก ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์กับแฟนนะ กับเพื่อนด้วย
อืมอืม
ไม่เคยโกรธเพื่อนเลย ทั้งชีวิตไม่เคยทะเลาะกับเพื่อน
อืมอืมอืมเป็นแบบ
อ๋อ
อุ้ยแล้วอย่างนี้เป็นมีอะไรที่เป็นจุดเดือดของตู่Soundtiss
กดอะไร
ไหม
แบบอย่าอย่า cross the line มานะ
เรื่องนี้เนี่ย
โดนเส้นโดนเส้น
โดนเส้นมีไหม
มันจะมีแค่แป๊บเดียวอะ
อ่ะเช่นเช่นเรื่อง
เช่นแบบอ่ะคนเอาเราไปพูดในเรื่องที่ไม่จริง
อ่าโอเค
อ่า
เราจะมีความหัวร้อนขึ้นนิดนึง
โอเค
แล้วก็แบบ โอ้ช่างแม่ง อย่างเงี้ย
เออ เข้าใจ
ขี้เกียจจะ take
เออ
แสดงว่าเป็นคนแบบสมมติว่าโกรธคือหายเร็ว
ใช่ ใช่พอรู้สึกว่าชอบอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตกูมีเรื่องเครียดเยอะละ
อ๋อ
ขี้เกียจ
จะไป
ดูเออแต่แต่
จะเหนื่อยกับมึง
เอาเรื่องเครียดทำไมมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูมีสติจริง
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยเอาเรื่องอะไรมาใส่หัวเท่าไหร่
มัน
พี่ตู่เคยโดน
เธอเคยโดนดรา
ต้องโดนคอมเมนต์ตลอดเวลา
เออกำลังจะถามพี่ตู่เคยโดนดราม่าอะไรมั้ย
เคยโดนดราม่าปะ
ก็เคยมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้แรงมากอะไรเงี้ยแต่ก็ก็มีอ่ะสมมติเราทำงานในบริษัท
แต่มันไม่ได้แรงมันไม่
เราก็จะโดนติงานแค่แบบหัวหน้างานหรือคนบางคนอะไรเงี้ยแต่พอเราทำงานในโซเชียลทุกคนคือหัวหน้างานเรา
เออหัวหน้าว่าเรา
อ่า
ทุกคนสามารถคอมเมนต์งานเราได้ถูกไหมเธอ
คอมเมนต์หมด
ทุกคนคือหัวหน้างานเรา
ฉันชอบนะคำนี้อะ
ใช่ แล้วทุกคนก็จะแบบคอมเมนต์จนบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันบั่นทอนจิตใจเหมือน
เออเออเออ
เออเออเออ
กันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเราก็ทำต่อไปแล้ววันหนึ่งเขาก็เลิกด่าเรา เราก็ move on
เขาก็ move on เออเออทุกคนเขาด่าเขาด่าเราเสร็จเขา
เออใช่
move on แล้วเนาะ
เขา move on แล้วแต่เราอะยังอยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย
เราเราเราอยู่ที่เดิมเออต้อง move ด้วย
ใช่เราก็เลยพยายามที่จะแบบอ่ะทำใจให้มันได้แต่เอาจริงๆมันก็ยากนี่ก็มีช่วงที่ไปหาจิตแพทย์เหมือนกัน
อ่
อืมอืม
เป็นปกติ
ด้วยด้วยพอยนี้เลยปะ
า
ใช่ด้วยพอยนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติมัน
ซึ่ง
panic อยู่แล้ว
อ
อ๋อเห
เออื
ม
รอ
ใช่เป็น panic
อื
ซึ่ง
เออ
ม
ซึ่งเรื่องที่มันไอ้นี่เธอที่สุดคือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการโดนคอมเมนต์ผลงานถูกปะ
ใช่เรื่องใช่ใช่กับเรื่องที่แบบไม่จริงอะเรื่องที่คนเข้าใจผิด
ที่ที่เอฟเฟกต์เธอที่สุด
คือกูขึ้นมาน่ะเล่าไปเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่เหมือนแบบว่าเราพูดหนึ่งเขาเข้าใจสองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยต้องอธิบาย เพราะว่าคนเข้าใจผิดแล้ว
เพราะว่ามัน
เขาไม่อ่า
เราต้องอธิบาย
ไม่ได้หมายความแบบนั้นอืมอืม
ใช่ประมาณนั้น
อยากรู้เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่นานมันจะสิบปีเคยมีจุดที่เราแบบอยากยอมแพ้ต่อกันไหมหรือโอโอเค
เออ
แบบ
เธอเคยเลิกกันปะ
บายดีกว่า
สี่ปีเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยฉันเหนื่อยกับเธอฉันเบื่อละอะไรเงี้ย
ไม่เคยเลิก จริง ๆ มันมีนะมันมีจุดที่เรารู้สึกว่าต้องมานั่งคุยกัน เพราะว่าสิบปีมันไม่มีทางราบรื่นอยู่แล้ว มันจะมีจุดที่เรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย ฉันว่าจุดเนี้ยมันเป็นปัญหาใหญ่ว่ะ เฮ้ย เราแก้ได้ไหม
อืม
ถ้าแก้ไม่ได้ทำยังไง หาทางออกกันอะแต่สุดท้ายแล้วอะเรามานั่งคุยกันแล้วว่า เฮ้ย เรายังอยากมีกันอยู่ในอนาคตไหม อนาคตเรายังเห็นภาพด้วยกันอยู่ไหม
อืม
ถ้ามันเห็นอะเราก็สู้กันต่อ
อืม
คนเราเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน วันนี้เราอาจจะรักกันมาก
อ่า
อนาคตเราอาจจะไม่รักกันแล้ว หรือเราอาจจะกลายเป็นอย่างอื่นเป็นพี่น้องหรืออะไรไม่รู้แต่ในวันเนี้ยเรายังรักกันอยู่
อ่า
เราก็ยังอยากจับมือกันอยู่ แต่บอกพี่ออสตลอดว่า เฮ้ย ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราเราก็จะแบบดูแลอย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆได้อยู่แล้วแน่นอน เออ เพราะว่าตอนเนี้ยก็คือเรารักกันมาก
อืมอืมอืม
เราอยู่ด้วยกันมาสิบปีอ่ะมันไม่ใช่แค่แฟนอ่ะตอนเนี้ยมันเป็น partner
อืมอืม partner
ไป
ชีวิตไปแล้ว
ชีวิต
แล้ว
เออเนี่ยสิ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนเลยนะว่า ยิ่งคบกันนานอ่ะ อย่าลืมทำอะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ
เออเนอะ
เช่นบอกรักการกอดกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมาบางคนอาจจะบอกเอ้ยอยู่กันแบบเพื่อนได้อะไรเงี้ยบางคนอยู่ได้จริง ๆ แต่ว่าจะมีสิ่งที่คนอื่นทำให้เราไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่แฟนทำให้เราได้แค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยเราอยากให้ทุกคนอ่ะรักษามันไว้
ไม่ได้
เออเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะพิเศษมากกว่าการเป็นเพื่อน
เออเออ
อืมอืมอืม
อืม
เข้าใจเห็น
อืมอืม
เพราะว่าจริงๆตู่กับพี่ออสทำงานด้วยกันทุกวันมันก็จะมีจุดที่แบบ
ด้วย
เออ
เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยจนแบบว่าเรารู้สึกว่าไม่ได้ เราต้องเป็นคู่รักเราจะมาเป็นแค่เพื่อนเพื่อนร่วมงานไม่ได้
อ่า
อืมอืม
อ๋อซึ่งเวลา
เออ
ชัดเจน
เกิดความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยตู่กับทั้งตู่แล้วก็พี่ออฟก็จะคุยกัน
คุยกันเหรอ
คุยคุยคุยเลย
คุย คุยเลยว่าแบบ
สื่อสารตลอด
หาทางแก้ไขอะไรเงี้ยเพราะว่าเรายังอยากไปกันต่อ
อืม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 
อืมอืม
อืม
อืม
อืมเธอเริ่มเป็น beauty blogger ใช้คำนี้แล้วกันเนาะตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ตั้งแต่ช่วงสิบแปดสิบเก้า
อืมก็คือแบบปีหนึ่งเธ
โอ้
สิบ
อก็เริ่มทำงาน
ใช่ใช่
สิบ
แล้ว
ใช่แต่จริงๆก่อนหน้านั้นก็ทำงานมาตลอดอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ย
ปีละ
อยากรู้ว่าวันนี้เลยอะตู่ตู่คิดว่าอะไรคือ สิ่งที่เธอแบบทำแล้วมีความสุขที่สุดในในในช่วงวัยนี้
นอนนอน
กูก็คิดไปร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าทำ เออ
เออเออ
อ่าถ้า
เพราะเธอทำได้ทุกอย่างเลยอะในความรู้สึกฉันอะ
ใช่เพราะอ่ะเธอร้องเธอเต้นเอออ่ะเออ part ไหน
ถ้าเป็นการทำงาน
หุยยากมากเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆชอบทั้งหมดชอบงานอาร์ต
อืม อ่าโอ
อ่า
อะไรก็ได้
เค
ชอบงานอาร์ต
ทำให้เราใช้หัวคิดไม่ว่าจะเป็นแบบร้องเพลงไปเต้นไปวาดรูปแต่งหน้าอะไรคือเราชอบหมดเลยแบบไม่สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
มันศิลปะเนาะอืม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 
แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเราทำอะไรเช่นแบบเอ้ยวันนี้ว่างมากเอ้ยฉันมีความสุขกับการวาดรูป
เออ
อ่าอืม
เออ
แล้วเธอเป็นคน work life balance ยังไงวะไปถึงว่าเธอดูแบบ เธอดูเป็นคนชอบหลายอย่าง
อืม
เออเป็นคน work life balance ไหมหรือไม่ต้อง balance อะไรมาก
หรือตาม
อยากทำอะไร
หรือแบบสะใจ
ตามความตามความ
ก็ทำ
อ่าโอเคเป็นคน
รู้สึกถูกปะ
แต่เป็นคนตามความรู้สึกเลยแบบว่าวันนี้อยากทำอะไรแต่ว่าก็โชคดีที่มีเลขาที่เป็นคนคอยตบว่าวันนี้มึงต้องทำงานนะ
ชิลรู้สึกสุด
อ่าอ่าอ่า
ทำงานนี้เสร็จงานปุ๊บอยากทำอะไรไปทำ
ๆอ่าโอเ
อ่าเลขา
อ่าอย่างนี้
ค
เธออยู่กันมากี่ปีแล้วอะ
จริงๆเลขาตัวเป็นเพื่อนตั้งแต่มหนึ่ง
โอ้ my
โอ้ย
โอ้ยฉันแก
god
เพราะฉะนั้นพอพอเราทำงานกันเยอะเราจะรู้ว่าแบบเคมีการทำงานมัน
เออ ใช
สำคัญ
สำคัญ
ใช่ใช่
่
สำคัญ
มาก
ใช
ใช่จ่ริง
นะ มันแบบมันคือคนที่อยู่กับเราทุกวันอะ
คือเราต้องบอกว่าเราโชคดีที่เราอ่ะมีเพื่อนที่ดีอยู่รอบตัวเยอะมากอย่างแบบทุกวันเนี้ย
เออเออเออ
ช่องที่ทำอ่ะก็เป็นเพื่อนที่แบบอย่างคนที่ชื่อไอด้าเนี่ยก็อยู่กันมาตั้งแต่มหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เรา support กัน
อะไรเงี้ยไปเคยไปฟังพี่โอ๊ตปราโมทสัมภาษณ์คำหนึ่งชอบมากก็คือรวยคนเดียวมันไม่สนุก
อืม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 
อ่า
จริง
แล้วเราอ่ะเป็นคนที่เป็นหนีกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคืออย่างเมื่อก่อนอ่ะที่แบบตู่เคยไปเต้นให้กับค่ายมือถือค่ายหนึ่งเพราะว่าคุณไอด้าไปเต้นมาก่อนได้วันละ
อืมอืมอืม
เออ
ห้าร้อย
เราเลยไปเต้นกับเพื่อน
เราก็เลยไปเต้นกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนทุกคนก็คือชวนกันทำงานแล้วพอเรามาทำตรงจุดเนี้ยเราก็พยายามผลักดันให้เพื่อนทุกคนอ่ะมาทำกับเรา
โอ้ย เออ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 
เออตอนนี้ทุกคนก็แบบมีเวเป็นของตัวเองละ
โอ้ยน่ารัก
อ่าแล้วทุกคนก็เริ่มมีฐานของตัวเองด้วยเนาะเริ่มเริ่มแบบมี
ใช่ ใช่
identity ของตัวเอง
อย่างเลขาตู่ก็ทำงานกันมายาวแบบประมาณสามสี่ห้าปีแล้วอะไรเงี้ยอืม
แล้ววันเนี้ยมี goal อะไรในชีวิตหรืออะไรที่กูจะต้อง beat ให้ได้หรือหรือหรือเป็นคนเห็นอนาคตยังไงถ้าณวันนี้เลย
อืม
ณวันนี้เหรอจริงๆจะบอกว่าสมัยก่อนนะก็จะบอกว่าอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเรามีทุกอย่างแหละตอนนี้ชีวิตเราที่เราต้องการอ่ะขอแค่ว่ามีความสุขให้ได้ในทุกๆวัน
อ่ามีแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของมนุษย์ปัจจุบันอ่ะคือการหาความสุขก็เลยพยายามที่จะแบบทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ไม่ทุกข์ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องเครียดในชีวิตมันเยอะมาก
อืมอืมเรื่องงานเรื่องคนเรื่องโอ๊ย
เออก็พยายาม ถูกอะไรเงี้ยหาความสุขให้ได้ในเรื่องเล็กๆอืม
โอเค เลิศนะเป็นเป็นผู้หญิงแบบว่าจัดจ้านในย่านเนี้ย strong ด้วย
เออชัดเจน
แล้วก็
แล้วก็ strong
เป็นคนชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจน
เออ
ฉันว่า
เป็นคน
มาก
ใช่
ชัดเจน
เวลาฉันเห็นนางไปตามอีเวนต์ฉันรู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้เป็นคนชัดเจนคือชัดเจนตั้งแต่
ใช่
energy เดินเข้ามา
จริงเหรอ
ใช่ใช่แข็งแรง
ฉันจะรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่าแบบ
แข็งแรงมาก
คือรู้ว่าจะเอาอะไรอ่ะมันไม่ลอยๆอ่ะมันแบบเออมันรู้ว่ามันคือ
แต่แต่ มีคนพูดเหมือนกันว่าเวลาที่ตู่ไปอีเวนต์อะดูเป็นคนแบบ ตัวใหญ่อะเหมือนเดิน
แต่ฉันไม่ได้รู้สึกว่าเธอ
ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัว
เข้าไปด้วย energy อะ
เออ
ใหญ่
เออแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าไอ้นี่นะแบบ
อ๋อ
เออ
อะไรนะคือรู้สึกว่าฉันเป็นฉันอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
เออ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 
ชัดเจนดี รู้สึกสบาย
อุ้ยก้อยก้อยก้อยว่าเรื่องนี้น่าจะช่วยคนได้ คือด้วยความที่ที่เรามี emotional เยอะ อะไรส่วนใหญ่ที่เป็น trigger ที่ทำให้เรา panic
ถ้าเป็นเรื่อง panic อะส่วนใหญ่จะมาเองไม่รู้ตัว แต่ถ้าแบบสมมติว่าสิ่งที่
อ่า
panic จริงๆอะจะเป็นเรื่องที่สมมติว่าเราไปเอ่อไปออกช่องนู้นหรือเราถ่ายคลิปนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันพูดอะไรผิดไปปะวะ
อ๋อ
อ๋อ มันมี self doubt
ใช่จะแบบเป็นคนคิดมากเพราะว่าเป็นคนบางทีก็พูดไม่รู้เรื่องอะ
รู้เรื่องอยู่นะแม่
รู้เรื่อง
โอเควันนี้พยายามตั้งสติไงเออแต่ว่าบางทีเราพูดไม่รู้เรื่อง
เออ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  อ่าเมื่อเมื่อเกิดภาวะนั้นมันเลยจะเกิดขึ้น
ใช่เพราะว่าเราก็เคยรู้สึกว่าแบบมันมีหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราหรือเรื่องคนอื่นที่แบบบางทีเราพูดกันในกลุ่มเพื่อนอะมันเข้าใจกันแต่ว่าพอสารมันไปถึงคนข้างนอกอะเขาไม่ได้เข้าใจ
มันอีกแบบหนึ่ง
เหมือนเรื่องมันเปลี่ยนเออ
ใช่เรื่องมันเปลี่ยนซึ่งเราก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังในเรื่องการพูดมากๆเออก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
panic เรื่องเนี้ยเรื่องที่เราพูดออกไปแล้วมันคืนคำไม่ได้
อืม อ่า โอเค
แต่โชคดีที่มันยังตัดออกได้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออใช่
อะไรแบบนี้เออ
เข้าใจ
เราเราที่อยากรู้ว่าแล้วมันหมายถึงว่าเธอดูเป็นคนชัดเจนสุขภาพจิตก็ดีรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วแล้วไอ้อาการ panic อะมันเกิดขึ้นจากอะไร
ไม่รู้เลยคือแบบวันหนึ่งอยู่ดี
มันจะ happen ใช่ปะ
เขาก็มาเอง
ใช่คือจำได้ว่าตอนที่มีครั้งแรกคือแบบทำงานอยู่ดีก็รู้สึกว่าแบบแบบรู้สึกหายใจไม่ออกรู้สึกแบบอยู่ดีก็ซึมแบบไม่มีแรงจะทำอะไรเลยแล้วก็หายใจไม่อิ่มแล้วก็อยู่ดีก็เหงื่อออกที่มืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นอะไรวะก็จนไปหาหมออะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีที่ไม่ได้เป็นขั้นหนัก
อืม อ๋อ อ่า ก็คือเราแค่รับรู้ตัว
มันยังขับเป็นเบา
เหมือนแบบพอรู้ตัวเราก็จะพยายามตั้งสติ หายใจเข้าหายใจออกเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อ่ะ
อันนี้เธอสักว่าอะไร
ชัดเจน
อันนี้เป็นรอยสัก
กูชอบมากเลย
อันนี้เป็นรอยสักแรกของชีวิตก็คือเหมือนเราอยู่กับตายายใช่ไหมคะแล้วก็ด้วยความที่ตายายเป็นคน conservative เขาจะไม่ชอบรอยสักเท่าไหร่
เออ
เราก็รู้สึกว่างั้นรอยสักแรกสักเกี่ยวกับเขา
ๆเออ
เขาจะได้ไม่ด่าเรา
เปิดเปิดโลก
อ๋ อ
เราก็เลยเอากระดาษให้เขาเขียนให้ตากับยายเขียนว่าเขียนอะไรก็ได้แล้วเขาก็เขียนคำว่ารักลูกกับรักนะ
โอ
โอ้
เออ
คือคนหนึงเขียนรักลูกคนหนึงเขียนรักนะ
ใช่เรา
นี่คือลายมือเขาเลยป่ะเธอ
ใช่ค่ะลายมือเขาแต่ว่าในที่มันอ่านไม่ออกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องไปส่องกระจกแล้วมันจะอ่านออก
อ่า
อ่
อ๋อแล้วเธอคือถึงจะเห็
เออ
า
น
ใช่มันถึงจะอ่านออก
แต่เห็นอยู่เนี่ยรักลูกเออเออเออรักลูกรักนะเออเออ
ใช่ใช่ต้องส่องกระจกมันถึงจะแบบว่าอ่านออกเป็นแบบว่าเป็นภาษาไทยได้
น่ารักอ่ะ
อืม
เออ
แล้วชีก็มีคำว่า Soundtiss
ใช่แล้วก็มีคำว่าซาวติตรงนี้เออ
น่ารักเลย
เอาเอาซึ้งกูไปซึ้งใจทางรอยสักตายายซะอีก
รักรักไอ้นี่ emotional กับตายาย
ตาตายายเออ
ได้เลยค่ะคุณแม่พูด
เห็นไหมล่ะ
โอเค
จริงๆทรงพวกเราดูเหมือนเฮ้ยชอบโต้ชอบเต้นแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร
ถ้า
twerk อะ
ถ้า work
work ไม่
เป็นสิ่งที่พวกพี่
ทำไม่
ง่าย
ทำไม่ได้เพราะทำแล้วเหมือนไก่
เป็น
แต่เธอทำแล้วเลิศ
เธอจริงๆ
ทุกคน
เธอ
นะ
ทำได้
เธอทำ
หลัก
เธอ
จริงเหรอ
อะไรอะไรคือ key อะไรคือหลัก
เราต้องแยก acceleration ร่างกายให้ได้ก่อน
นั่นแหละคือสิ่ง
นั่นแหละ
อันเนี้ยแหละใช่
ที่ยาก
เราก็ประเทศไทยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเด้า ซึ่งคนจะไปเข้าใจผิดกันด้าวคือการใช้หลัง
เออ อ่า
ด้าวว่าคือการใช้หลังอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมัน
อ่า อ๋อแต่เราไม่ด้าว
ใช้ก้น
ร่างกายข้างบนมันจะอยู่นิ่งมากสิ่งที่ต้องไปคือส่วนล่างเออแล้วเราเราลุกลองเต้นเลยไหมล่ะ
เออมันใช้แค่ข้างล่าง
เอออ่ะลองลุกสิ
หาทำปะ
ยากนะมึง
เราก่อนอื่นนะคะเราต้องย่อก่อนย่อ
ย่อ
ย่อ
ได้เวลาละสาว
ใช่มัน
เหมือน feel
ลากสะโพกสาว
จะคล้ายๆ squat
squat เหรอ
อ่า squat
คล้ายๆ squat อ่าแต่ทีนี้ต้องเก็บตูดก่อนต้องเก็บตูด
อ่า squat แล้วเก็บเก็บ
เก็บตูด
เราเอาตูดกระดกกระดกกระดก
เชี่ย
กระเด้งขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้
แป๊บนึงมึง
เออเออเธอขึ้นได้เยอะดีเนาะ
เธอ
เฮ้ยนี่ขึ้นได้นะคะไอ้ตอนจังหวะเนี้ยคือสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการกระแทกลงเพราะคนจะเข้าใจว่ามันไปข้างหน้า
เออ เออเออเออ
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยผิด สิ่งที่เราต้องทำก็คือกระแทกลงไปข้างล่างเหมือนเราสัมผัสว่าแบบเหมือนเราเอาตูดกระแทกเป็นแนวดิ่งเป็นปึ้ง
เออ
อ๋อ
โอ้โห
เออมันเป็นมันเป็น feel นั้น
ไม่เห็นลงเลย มันค้างอยู่ข้างบน
กูทำไม่ได้กูบอกเลย
มันก็จะเป็นอย่างนี้แบบ อ่ะ down down down
อ๋อ
มึงกูว่าเราต้องทำมือด้วย
down อย่างนี้
เออ
เออ
มึงกูทำอย่างนี้ได้ปะกูทำได้ปะ
เอยากอยากเห็นกระจกอะ
ค่ะพยายามอยู่นะคะ สู้แล้วค่ะทำได้แค่นี้ค่ะ
ทำไม่ได้อะตัว
เห็นไหมกูก็ไปข้างหน้ากูก็ไปข้างหน้าเหมือนกันมาสุดท้ายพี่ตู่ฝากทุกอย่างของพี่
ยังไงวะ
มาครับ
ตู่หน่อย
ได้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะช่อง Soundtiss ทุกช่องทางเลยแล้วก็มีช่องที่ทำกับเพื่อนด้วยชื่อ Friendship High นะคะไปดูกันได้
Friendship หาย
นั่นแหละทุกคนแล้วก็มีคาเฟ่ชื่อ Holiday นะคะไปกินได้จ้า
อุ้ยเลิศ
แค่นี้
แล้วฝากติดตามคุณตู่
รอติดตาม
ได้ค่ะยาวๆนะ
ยาวๆเลยเผื่อ
ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด
คะทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่
subscribe ด้วย
รอดูพี่ๆเต้น
ะ
อุ้ยแฟนเธอ
twerk นะคะ
คุณออดปะ
ใช่
เออใช่แฟนเธอ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ยังไงไหนเล่า
ยังไงไหนเล่า
เล่า
ไป
ปึ๊บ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 
สงสารคนดูที่เห็นพี่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฝากตูด้วยนะจ๊ะทุกคนบุย
เย้